สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรังค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นรายการแบบนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจในเรื่องของสุขภาพ เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในการดูแลตนเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เรายังจะมาบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วย มีอาการแบบนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไหน แล้วจะมีวิธีการในการดูแลตนเองเป็นพิเศษอย่างไร ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ
หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่ 5 โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดบรรยายพิเศษเสริมศักยภาพความรู้การดูแลสุขภาพตามศาสตร์โฮมิโอพาธีและโรคที่เกี่ยวกับไต พร้อมนำเสนอนวัตกรรมการตรวจคัดกรองโรคไตระยะเริ่มต้น ความแม่นยำสูง โดยจัดบรรยายที่โรงแรมชาเทียมริเวอร์ไซด์กรุงเทพเริ่มต้นกิจกรรมแรก Happy Life โดยดร.สมทบแก้วเชื้อ รองคณบดีฝ่ายบริหาร วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สอนการใช้ TikTok จรรโลงใจ เป็นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเพื่อความบันเทิง และเสริมสร้างสุขภาพจิตให้แข็งแรง พร้อมกันนี้ยังสร้างแรงบันดาลใจในการเป็น content creator ที่นอกจากจะเป็นกิจกรรมให้ความสุขสนุกสนาน ยังสามารถต่อยอดสร้างรายได้อีกด้วยจากนั้นเข้าสู่การบรรยายในหัวข้อแนะนำศาสตร์โฮมิโอพาธีโดยดร.เภสัชกรหญิงมนทกาธีระชัยสกุล ผู้เชี่ยวชาญจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เปิดมุมมองเกี่ยวกับศาสตร์โฮมิโอพาธีหรือการแพทย์พื้นบ้านยุโรป ที่ถือกำเนิดมากว่า 200 ปี เป็นศาสตร์การแพทย์ทางเลือกที่เน้นการรักษาแบบองค์รวม ใช้หลักการรักษาโดยสิ่งก่ออาการคล้ายศาสตร์นี้มุ่งเน้นการกระตุ้นร่างกายให้ฟื้นฟูตนเอง โดยการใช้สารธรรมชาติในปริมาณเจือจางสูง ผ่านกระบวนการเตรียมเฉพาะทาง โดยแพทย์โฮมิโอพาธีจะพิจารณาจากสภาพร่างกาย จิตใจและอารมณ์ของผู้ป่วยอย่างละเอียด เพื่อเลือกยาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละบุคคล ปัจจุบันศาสตร์โฮมิโอพาธียังมีการถกเถียงในแวดวงการแพทย์ถึงประสิทธิภาพเชิงวิทยาศาสตร์ แต่ในหลายประเทศเช่นอินเดีย เยอรมนี และสวิตเซอร์แลนด์ ได้รับการยอมรับให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบสาธารณสุข ทั้งนี้การรักษาด้วยศาสตร์โฮมิโอพาธีควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการรับรอง ปิดท้ายด้วยการบรรยายหัวข้อโรคที่เกี่ยวกับไต เครื่องกรองของร่างกาย โดยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ณัฐชัยศรีสวัสดิ์หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคไตในภาวะวิกฤต โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เน้นย้ำว่าโรคไตคือภัยเงียบจากเครื่องกรองร่างกายที่หลายคนมองข้าม และปัจจุบันพบว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับไตกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงอายุ โดยกลุ่มโรคไตที่พบบ่อยคือโรคไตเรื้อรัง ไตวายเฉียบพลัน และนิ่วในไต และสิ่งที่น่ากังวลคือโรคไตมักไม่แสดงอาการชัดเจนในระยะเริ่มต้น ผู้ป่วยจำนวนมากเพิ่งทราบเมื่อโรคเข้าสู่ระยะรุนแรงทำให้ต้องเข้ารับการฟอกไตหรือปลูกถ่ายไตในที่สุด แต่ล่าสุดได้มีการคิดค้นนวัตกรรมแถบตรวจคัดกรองโรคไตเรื้อรังในระยะเริ่มต้น หรือชุดตรวจแอมบูมิโนเรีย ซึ่งนวัตกรรมชุดตรวจนี้ได้รับการพัฒนาร่วมกับสถาบันวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถูกออกแบบมาเพื่อให้ตรวจหาไมโครอัลบูมินในปัสสาวะ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนแรกสุดของภาวะไตเสื่อม จุดเด่นคือใช้งานง่ายเหมือนแถบตรวจการตั้งครรภ์ ประชาชนสามารถตรวจได้เองที่บ้าน มีความแม่นยำสูงถึง 87% ทำให้เข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างรวดเร็ว สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 5 มีดร.สมชายอัศวเสรณีเป็นประธานหลักสูตร และพลอากาศตรีหญิงดร.พัชรีพิพิธสุขสันต์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร ที่มีการบูรณาการศาสตร์การแพทย์ 6 ศาสตร์ ได้แก่การแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน ดุลยภาพบำบัด โฮมิโอพาธี และศาสตร์แห่งความสุข เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารระดับสูงของภาครัฐเอกชน ให้มีความรู้และทักษะในการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติรวมทั้งนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมของศาสตร์สุขภาพไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งกับตนเองและสามารถนำไปช่วยเหลือสังคมได้
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
เข้าสู่ช่วงสุขภาพดีกับดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเฉวงกุลจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมค่ะดูแลทางร่างกายและจิตใจ เพื่อช่วยทำให้คุณนั้นปลอดภัยห่างไกลโรคจะแข็งแรงเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ คุณหมอจะมาบอกถึงนวัตกรรมสุขภาพด้วย ในช่วงนี้มีนวัตกรรมอะไรที่น่าสนใจ ซึ่งก็เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลสัปดาห์นี้คุณหมอจะนำเสนอนวัตกรรมสุขภาพอะไรนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงสุขภาพดีกับดร.อรวรรณค่ะ
การทำให้เลือดลมปราณเนี่ยเดินคล่องด้วยกัวซากัวซาคือการสมัยก่อนก็จะใช้ผลิตภัณฑ์จาก เขาสัตว์นะคะหรือไม่ก็กระดูกของสัตว์เนี่ย ทำเป็นแท่งแล้วก็เอามาขูดผิวเขาจะขูดเพื่อรักษาโรคก็คือขูดตรงที่เส้นลมปราณมีการติดขัด ขูดจนแดงเลยค่ะจนบางคนมีเลือดซิบเลยนะคะถ้าไปพบหมอจีนเนี่ยอย่างปวดข้อบ่าไหล่เขาจะขูดจนเลือดซิบเลยเพื่อว่าเขาเชื่อว่าการขูดคือทำให้เลือดลมเดินแล้วที่เลือดซิบก็คือขับของเสียทิ้ง ไปจนถึงเขามีการฝังเข็มเพื่อขับพิษนะคะก็จะฝังเข็มแบบเหมือนเข็มที่เราเจาะเลือดเลยค่ะเจาะไปตรงจุดที่เราปวดปุ๊บพอดึงเข็มออกเนี่ยเลือดพุ่งออกมาเลยแล้วเขาก็จะเอาครอบแก้วเนี่ย อุดเอาไว้ให้มัน เลือดที่พุ่งออกมาหยดในครอบแก้วแล้วก็ไปทิ้ง ก็ปล่อยให้หยดจนหยุดเพราะเชื่อว่า ของเสียก็จะขับออกมาคนไข้ก็จะรู้สึกโล่งขึ้นจริงๆเหมือนที่อุดกั้นทั้งหมดหลุดออกทีนี้การกัวซาเนี่ยพัฒนาจากเรื่องการเจ็บป่วย เจ็บปวดตรงกล้ามเนื้อหรือว่ากัวซาตามทิศทางของลมปราณต่อมาก็มีพัฒนาเรื่องฝังเข็มเพื่อความงามก็มีการทำกัวซาเพื่อความงามซึ่งก็มีการขูดไปตามเส้นลมปราณนะคะเพื่อที่จะให้เลือดลมดีนะคะแล้วก็บางคนก็ อาจารย์ก็พัฒนาให้ทาครีมได้ด้วยแล้วก็กัวซามันก็จะลื่นแล้วก็เหมือนกับได้บำรุงผิวไปด้วยข้อสำคัญก็ต้อง sterile เพราะเราเหมือนกับเราเปิดเอาชั้นขี้ไคลออกเนาะมันก็มีการขูดผิวด้วยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็จะอุดกั้นไหมก่อสิวไหมจริงๆต้องทำโดยจริงๆกัวซามันเป็นศาสตร์ของแพทย์แผนจีนควรทำด้วยแพทย์แต่ปัจจุบันก็มี การทำโดย คนที่ไม่ใช่แพทย์ก็มีก็ต้องได้รับการ train มาอย่างดีค่ะผลทางการแพทย์ก็คือช่วยเรื่องเลือดลมไหลเวียนดีถ้าเลือดลมไหลเวียนดี ก็เหมือนกับเลือดเราไหลดีเนี่ยสิ่งต่างๆก็ได้รับการชะล้างที่เป็นพิษออกสิ่งสารดีๆก็ได้มาเลี้ยงเซลล์ได้เร็วขึ้นมีการผลัดเซลล์ใหม่ มันก็ดีอยู่แล้วค่ะดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยแต่ว่าทำผิดวิธีมันก็มีผลเสียหนึ่งอาจจะติดเชื้อนะคะสองบางคนก็แบบเป็นแผลเลยเพราะว่าขูดมากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดำผิวคนไทยผิวเอเชียเนี่ยถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ก็จะทิ้งรอยดำได้ถ้าผิวคอเคเชียนนี่จะไม่เป็นไรไม่ค่อยดำหลังมีอะไรเกิดขึ้นผิวคนไทยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไหลถลอกแล้วจะทิ้งรอยดำนานเลยค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.เสนอแนวคิดใหม่ในการขับเคลื่อนสังคมสุขภาพดีโดยใช้มาตรการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนหันมาออกกำลังกายและลดความเสี่ยงจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD ในที่ประชุมคณะกรรมการพัฒนานโยบายสาธารณะว่าด้วยการสานพลังสร้างสภาวะแวดล้อมทางกายภาพและสังคมเพื่อลดโรค NCD ที่มีนายแพทย์โสภณ เมฆธนเป็นประธานได้หารือแนวทางการดำเนินงานตามมติสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็นเพื่อขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติจริง หนึ่งในแนวคิดที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือการออกแบบมาตรการในเชิงสร้างแรงจูงใจคล้ายโครงการคนละครึ่งแต่ปรับมาใช้กับการสมัครฟิตเนสโดยให้รัฐสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วนเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนหันมาออกกำลังกายมากขึ้นรวมทั้งยังมีแนวคิดหวยเกษียณสุขภาพให้ประชาชนสะสมกิจกรรมทางกายเช่นการเดินออกกำลังกายเพื่อเก็บเป็นคะแนนหรือเครดิตนำไปใช้ลุ้นรางวัลได้ทั้งหมดนี้ถือเป็นกลไกเชิงนโยบายที่จะช่วยสร้างสิ่งแวดล้อมทางสังคมและกายภาพที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดีลดปัจจัยเสี่ยงและช่วยให้ประชาชนเข้าถึงวิถีชีวิตที่ส่งเสริมสุขภาวะได้มากขึ้น
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปากช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริงเพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะแต่ก่อนจะจากกันไปอยากจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจในหลากหลายเรื่องราวกันก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพซึ่งก็ถือเป็นเทรนด์ของประเทศไทยและเป็นเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงวันนี้จะหยิบยกเรื่องราวอะไรมานำเสนอติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ติดตามคนหลังข่าวไปฟังเรื่องราวการดูแลสิ่งแวดล้อมของเหมืองทองอัคราที่ทำให้ชุมชนอยู่กันอย่างมั่นใจและยั่งยืนค่ะ
กว่า 30 ปีที่อัคราดำเนินงานเหมืองทองคำชาตรี ด้วยเป้าหมายที่จะยกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลางการผลิตทองคำในภูมิภาค แต่เหนือสิ่งอื่นใด ความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมคือหัวใจสำคัญขององค์กร
วันนี้จะมาขอความรู้ค่ะว่าบริษัทดูแลสิ่งแวดล้อมด้านการทำเหมืองแร่นี้มีการดูแลแบบไหนบ้างคะ
ต้องเรียนว่าถ้าพูดถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับเราดูแลรอบด้านนะครับในทุกๆเรื่องทุกๆมิติ ที่ ถูกกำหนดไว้ ถ้า เป็นหลักการนะครับมันก็น่าจะไปอิงอยู่กับเอกสาร2ชิ้นสำคัญนะครับก็คือที่เรียกว่าการประเมินผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ที่เราพอจะรู้จักกันใช่ไหมครับอีกส่วนหนึ่งในเมื่อเราเป็นโรงงานประกอบโลหกรรมนะครับเราก็จะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ ปรากฏอยู่ในเงื่อนไขของรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ตัวนี้ครับเป็นหลักเกณฑ์ใหญ่2ตัวหลักๆที่มันจะมีบรรยายถึงวิธีการทำเหมืองนะครับการคาดหมายผลกระทบที่จะเกิดขึ้นวิธีการดูแลแก้ไขหรือป้องกัน รวมไปถึงการฟื้นฟูพื้นที่ด้วยหลังจากที่สมมุติว่าถ้าเราทำเหมืองเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับจะทำอะไรอย่างไร ตรงนี้อาจจะเรียกว่าเป็นคัมภีร์ของเรื่องการทำเหมืองก็ได้ สิ่งที่เราพยายามทำอยู่เนี่ยครับคือทำให้ดีกว่าหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าการประกอบการของเราเนี่ยครับ เป็นไปในลักษณะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ได้ก่อให้เกิดผลกระทบใดๆเกินกว่าที่จะรับได้หรือว่าเกินกว่าที่จะฟื้นฟูดูแล นะครับเราก็จะมีการ ดูแลเก็บตัวอย่างสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นน้ำผิวดินน้ำใต้ดินอากาศ ฝุ่นแรงสั่นสะเทือน นะครับหรือว่าสารเคมี หลายๆอย่างเนี่ยครับเป็นไปตามนั้นโดยที่มีรอบของการเก็บตัวอย่างเพื่อจะไป สรุปเป็นรายงานเนี่ยแตกต่างกันไป บางตัวเราอาจจะเก็บ ทุกสัปดาห์บางตัวเก็บทุก2สัปดาห์บางตัวเก็บทุกเดือนอะไรแบบนี้อันนี้เป็นมาตรฐานแล้วก็เราต้อง ประมวลข้อมูลเหล่านี้เนี่ยโดยใช้ third party นะครับเป็นบุคคลภายนอกซึ่งเข้ามาทำเพื่อที่จะให้มันเกิดความโปร่งใส ไม่ใช่ว่าเราทำของเราเองแล้วก็รายงานเองตัวเลขปั้นเอาก็ได้ถ้าจะพูดอย่างนั้นใช่ไหมครับ third party มาเขาก็มีหลักเกณฑ์ของเขา จะต้องทำตามหลักเกณฑ์ของเขา1 2 3 4 5อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ ในสิ่งที่ถ้าพูดถึงว่าการมอนิเตอร์คุณภาพสิ่งแวดล้อมในลักษณะที่เป็น real time เนี่ย ยังอยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังทดลองอยู่ เป็นการ เรียกว่าเป็นการตรวจสอบตัวเราเองก็แล้วกันนะครับในขณะนี้เนี่ยเรามี station ที่ตรวจวัด พารามิเตอร์ทางด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ2-3ตัวคือฝุ่นเสียง แรงสั่นสะเทือน นะครับใน2ชุมชนที่อยู่ใกล้เรา ตัวนี้ real time ครับคุณจะไปดูวันที่เท่าไหร่เวลาไหนได้ทั้งหมดนะครับ อย่างที่เมื่อกี้เรียนว่าพอ เราทำตามมาตรการนี้ที่เป็นภาพใหญ่แล้วมีระยะเวลากำหนดชัดเจนแล้วอันนี้เราลองทำที่มันละเอียดกว่านั้นลงไปอีกนะครับในชุมชนที่อยู่ใกล้เรา ถ้า ผลของการทดลองครั้งนี้ปรากฏมันออกมาดีมันสอดรับกันทำให้ตัวรายงานเนี่ยมันน่าเชื่อถือมากขึ้นอะไรมากขึ้นเราก็อาจจะพิจารณาตั้งอีก 3-4 ชุมชนใกล้เราเพื่อให้มีทั้ง ผลการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่เป็น กรอบใหญ่นะครับตามหลักตามเงื่อนไขกับที่เป็นเรียลไทม์ใครอยากดูเวลาไหนก็มาดูถ้าสงสัยก็เปิดดูได้นะครับ
ทางบริษัทนะคะมีการดูแลชุมชนที่ทำความเข้าใจให้ประชาชนรู้สึกมั่นใจยังไงบ้างคะ
ในส่วนที่เป็นการดูแลเนี่ย <coughs> ก็จะมีหลายลักษณะครับ ที่เป็นกิจกรรมที่ ดำเนินการโดย <coughs> ฝ่ายชุมชนสัมพันธ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของการเข้าถึงน้ำสะอาดเพื่อการบริโภค เรื่องของ สุขภาพอนามัยนะครับหรือว่าเรื่องของการพัฒนาการงานอาชีพเพื่อสร้างรายได้ หรือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่กว่านั้นอย่างเช่นการร่วมมือกับ ส่วนราชการในพื้นที่ในการปลูกป่า และที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าการปลูกป่าก็คือ การดูแลป่าอย่างเช่นการทำแนวกันไฟเพื่อจะให้ป่าที่เราปลูกไว้หรือมีอยู่ก่อนเนี่ยมันดำรงอยู่ไปได้ ซึ่งในส่วนสุดท้ายก็กลายเป็นว่า มันก็มีส่วนในการที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในบริเวณโดยรอบอย่างนี้เป็นต้น
อีกหนึ่งกระบวนการที่สำคัญที่สุดของเหมืองทองก็คือการหลอมและเททองที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและมาตรการความปลอดภัยสูงสุด
ครับขั้นตอนการผลิตของเราก็คือ สินแร่ที่นำเข้ามาในกระบวนการนะครับจะผ่านกระบวนการบดหยาบนะครับ ซึ่งกระบวนการบดหยาบของเราเนี่ยก็จะลดขนาดสินแร่ที่หลังจากระเบิดแล้วให้ได้มีขนาดสินแร่ตามที่ต้องการนะครับกระบวนการต่อไปคือกระบวนการบดละเอียดนะครับกระบวนการบดละเอียดของเราจะเป็นกระบวนการบดละเอียดแบบเปียกนะครับกระบวนการบดละเอียดแบบเปียกนี้ก็คือเราจะใช้น้ำ ไปช่วยในการบดนะครับแล้วก็จะมี ลูกเหล็กช่วยบดลูกเหล็กช่วยบดตัวนี้ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับเข้าไปในมิลหม้อบดในหนึ่งก้อนของหลังจากที่เราเททองได้มาหนึ่งก้อนแล้วแท่งดอเร่ของเราก็จะมีส่วนประกอบของทองคำและก็เงินนะครับซึ่ง แหล่งแร่ของเราเนี่ยส่วนประกอบของทองคำและเงินในแท่งโดเล่ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ที่ 10-15% นะครับและก็เงินอยู่ที่ประมาณ 85% นะครับ หากมีการรั่วไหลหรือต้องการซ่อมบำรุง ถัง storage สารละลายไซยาไนด์อะไรพวกนี้เราก็ ไซยาไนด์ก็จะไม่หกรั่วไหลไปที่อื่นเราสามารถกักเก็บให้อยู่ในสถานที่ที่เราจำกัดไว้คือ พูดอีกในหนึ่งก็คือเราสามารถจำกัดพื้นที่ ของสารละลาย ไซยาไนด์ตรงนี้ได้อย่าง 100% นะครับ
นอกจากการผลิตแล้วสิ่งที่อัคราให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือการบริหารจัดการบ่อกักเก็บหางแร่ที่ต้องเป็นไปตามมาตรฐานระดับโลกเพื่อความปลอดภัยของสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบ
บ่อเก็บกักหางแร่ ประโยชน์ของเขาก็คือเขาจะเป็นตัวเก็บกัก ของเหลือจากโรงงานนะคะมาเก็บไว้ที่บ่อนี้แล้วเราก็จะดึงน้ำจากบ่อนี้กลับไปใช้ในโรงงานอีกครั้งนะคะ concept design ของบ่อเก็บกักหางแร่ค่ะก็จะใช้มาตรฐานจาก Global Standard จากประเทศสหรัฐอเมริกาโครงสร้างชั้นด้านนอกเราจะนำหิน ที่ไม่มีสินแร่ค่ะจากบ่อเหมืองนำมาทำกำแพงด้านนอกของตัวบ่อเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของบ่อนะคะ ส่วนกำแพงชั้นด้านในก็จะเป็นหน้าที่ของเขาคือป้องกันการรั่วซึมการบริหารจัดการน้ำของบ่อนี้นะคะก็จะมีวิธีเดียวเท่านั้นก็คือดึงกลับไปใช้ในโรงงานเพราะฉะนั้นตัวแกนกลางของบ่อค่ะจะมีปั๊มเพื่อจะปั๊มน้ำกลับไปที่โรงงานนะคะอย่างน้อยเนี่ยที่ต้องดึงกลับโรงงานก็คือ 300,000 ลูกบาศก์เมตรต่อเดือนนะคะและในตัวรอบ ของบ่อค่ะจะมีบ่อสังเกตการณ์ประมาณ 29 จุดนะคะและทุก 29 จุดเนี่ยจะถูก นำตัวอย่างน้ำขึ้นมาทดสอบทุก 3 เดือนแล้วส่งผลการทดสอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
อัคราเชื่อว่าเหมืองจะเติบโตได้ต้องเดินไปพร้อมกับชุมชน นอกจากการจ้างงานกว่า99%เป็นคนในชุมชนพื้นที่โดยรอบเหมือง และยังมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
กระบวนการติดตามตรวจวัดเนี่ยจะมีทั้งส่วนที่อยู่ในพื้นที่เหมือง แล้วก็ส่วนที่อยู่โดยรอบรัศมีโดยรอบเลยอะค่ะทุกหมู่บ้านก็ตอนนี้จะมีสถานีตรวจวัดเนี่ยประมาณ 9 สถานี เฉพาะเรื่องฝุ่น เรื่องเสียง เรื่องแรงสั่นสะเทือน ส่วน สถานีตรวจวัดน้ำเนี่ยจะเป็นประปาหมู่บ้านของชาวบ้านที่จะอยู่รอบนอกแต่ถ้าเป็นในพื้นที่ของโครงการเราอะค่ะจะมี บ่อสังเกตการเนี่ยค่อนข้างเยอะประมาณ 72 บ่อได้อะค่ะ
ทองคำจากเหมืองชาตรีจึงไม่ใช่เพียงแค่ทรัพยากรล้ำค่าแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นความปลอดภัยและความยั่งยืนที่อัครารีซอสเซสตั้งใจส่งมอบให้กับสังคมไทยและชุมชนรอบข้าง
หมดเวลาจริงๆแล้วกับรายการคนหลังข่าวค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการคนหลังข่าวของเราได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีทาง TNN ช่อง 16 ซึ่งเราก็มีอีกหลากหลายแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้ตามกันไม่ว่าจะผ่านทาง Facebook YouTube Instagram หรือ TikTok ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ